ฟังไว้ไม่ต้องเชื่อคลิปนี้มาคุยกันเรื่องของในวิกฤตมีโอกาสกันดีกว่านะครับ จริงๆคำนี้มันมีความหมายลึกซึ้ง และในภาษาจีนมันเป็นคำคำเดียวที่มีทั้งวิกฤตและโอกาสอยู่ด้วยกัน ในชีวิตจริงของคนเราก็เป็นอย่างนั้นครับ ในทุกวิกฤตนะครับจะมีโอกาสอยู่เสมอ มันแปลว่าเราต้องดูให้ดีครับว่าโอกาสนั้นน่ะมันอยู่ตรงไหนของวิกฤต อยู่ก่อนเกิดวิกฤต อยู่ระหว่างในวิกฤต หรือหลังจากวิกฤตผ่านพ้นไปแล้ว เทียบตัวอย่างวิกฤตเหมือนกับฝนตกนะครับ สำหรับบางคนฝนตกปรอยๆเนี่ยยังไม่วิกฤตนะครับ เป็นโอกาส โอกาสอะไรครับ โอกาสในการออกไปเล่นฝนไงครับ สนุกสนานกับสายฝน ฝนตกปรอยๆเป็นโอกาสสำหรับอะไรครับทำเพาะปลูกเกษตรกรรมใช่ไหมครับ แต่พอฝนมันตกหนักขึ้นหนักขึ้น เอาแล้วสิ เริ่มไม่สนุกละ เริ่มต้องหาที่หลบฝนใช่ไหมครับ โอกาสอยู่ไหมครับ มีอยู่ครับ โอกาสอะไรบ้าง โอกาสขายร่มครับ โอกาสอะไรอีก โอกาสขายห้องพักหลบฝนครับ คิดดูดีๆนะ และถ้าเกิดจากฝนตกหนักๆ รถติดนะ แต่ถ้ามันเป็นพายุมรสุม แล้วมันเป็น perfect storm ล่ะ ตอนนั้นน่ะ ทุกคนไม่คิดจะทำมาค้าขายแล้วครับ ทุกคนหลบอยู่ในที่ปลอดภัย เพราะมันอันตรายเกินกว่าจะมาหาโอกาสในยามวิกฤตมหาวิกฤตแบบนั้น แล้วพอมหาวิกฤตมันผ่านพ้นไป คราวนี้สิ โอกาสเปิดกว้างมากสำหรับคนที่ยังคงอยู่รอดหลังจากมหาวิกฤตนั้น ดังนั้นแยกแยะกันให้ดีๆนะครับว่าในวิกฤตมีโอกาสใช่ แต่มันอยู่ที่ว่าโอกาสนั้นมีมากน้อยแค่ไหนในแต่ละวิกฤต วิกฤตน้อยหน่อยสำหรับบางคนก็มองมันคือโอกาส วิกฤตมากขึ้นมาหน่อยยังพอรับได้ก็ยังมีบางคนมองเห็นโอกาส แต่ถ้าเป็นมหาวิกฤต วิกฤตของมวลมนุษยชาติที่ทุกๆมิติมารวมกัน ไม่ว่าจะเป็นเศรษฐกิจ การเมืองระหว่างประเทศ ปัญหาเรื่องของอาหาร พลังงาน ค่าครองชีพ นี่คือมหาวิกฤตที่ยากจะหาโอกาสในระหว่างมหาวิกฤต ใครหาโอกาสได้ในช่วงแบบนั้น บางทีก็เป็นการทำมาหากินบนความเดือดร้อนของคนอื่น จริงๆ มหาวิกฤตเนี่ยเราทุกคนต้องมีน้ำใจช่วยเหลือกันด้วยซ้ำ อย่าเพิ่งคิดเรื่องหาผลประโยชน์ แล้วรอดไปด้วยกันจากมหาวิกฤตก่อน แล้วมาสร้างโอกาสกันใหม่ และโอกาสไม่ได้เป็นของทุกคน ใครมองไม่เห็นก็ไม่เจอ และไม่พอเห็นโอกาสแต่ไม่คว้าไว้ โอกาสก็ไม่เปลี่ยนเป็นความสำเร็จด้วยนะครับ ฟังไว้ไม่ต้องเชื่อ ผมภัทร จึงกานต์กุล โชคดีทุกคนครับ